สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่าตอนนี้นะครับปล่อยเข้าผสมฝูงนะครับ ไก่หนุ่มนะครับอายุดี สี่สายเหมือนกันนะครับ แต่เป็นไก่ที่เลี้ยงยากนะครับเวลาเอาไปอยู่ในสุ่มแล้วมันมันชอบเลาะสุ่ม นะครับ อ้วนๆนี่ก็ผอมเลยนะครับเป็นไก่ที่เลี้ยงแบบนั้นไม่ได้นะครับตัวนี้ก็เลย เอาเก็บไว้นะครับผสม เป็นพ่อพันธุ์ ตอนนี้ยังผอมนะครับยังไม่เต็มยังไม่ใช่ร่างเขานะครับ แต่เวลาจับเราไปจับจริงๆเนี่ยไม่สวยนะครับ จับปุ๊บจะเป็นไก่ที่ห่อตัว แต่เวลาปล่อยกับตัวเมียนี่สง่ามากครับหุ่นสวยมากนะครับอันนี้น้ำหนักยังไม่มานะครับน่าจะลอยสัก สักสี่ขีดได้ผมว่านะ ถึงจะเป็นหุ่นเขาจริงๆครับเพราะมันผอมนะ เนี่ย ก็พี่มีผลงานนะครับ พี่มีผลงานจุดนี้ เนี่ยดูนะครับ เดี๋ยวรอปล่อยอยู่ในฝูงให้ให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ แต่ใหญ่นะครับใหญ่ สี่สายนะครับ รออีก สี่ขีดได้ผมว่า อยู่กับตัวเมียแล้วจะสง่าดีนะครับนี่ครับ ตัวก่อนผมเอาไปพักไว้แล้วนะครับ ครับ มันเป็นไก่เลี้ยงยากนิดนึง โอเคครับ ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะพี่